ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好
ถามจริงๆค่ะอาจารย์เฉินเคยได้ไปเห็นอะไรที่แบบสุดยอด on top บ้างไหมคะ
แบบพระเจ้าจอร์จมันสุดยอดนะครับ ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ
You get that chance right now. คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ
太壮观了อลังการมากเลยนะครับ
พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำค่ะ ซึ่งใช้ทองคำบริสุทธิ์สร้างกว่า ห้าจุดห้า ตันค่ะ อาจารย์เฉินว่ามีมูลค่าเท่าไหร่คะ
ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านนะครับ
Value คุณค่า
价值มูลค่า
งั้นมาดูบันทึกของหนังสือ Guinness Book ค่ะ The Sacred Object with Highest Intrinsic Value เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกค่ะ มีมูลค่าทองคำถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ทีเดียวค่ะ
คุณด้วยเงินปัจจุบันคือเท่าไหร่นะเนี่ย
อย่าเสียเวลาคำนวณเลยค่ะอาจารย์เฉิน เพราะว่าท่านมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเยอะค่ะ Spiritual values คุณค่าทางจิตใจค่ะ
精神价值คุณค่าทางใจ
Faith without good work is loose. ความศรัทธาที่ปราศจากการทำงานที่ดีย่อมสูญสิ้นค่ะสนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ป่านนี้ใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่าครับ